รายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงาน โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนบ้านฮากฮาน ตำบลยาบหัวนา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านฮากฮาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลยาบหัวนา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการคือ หมู่บ้านฮากฮาน ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 37 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ภายใต้การบริหารจัดการของนางสาวปรียนุช วงศ์แก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฮากฮาน โรงเรียนบ้านฮากฮานจัดการศึกษาโดยมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด นโยบายการบริหารจัดการและดำเนินงานของโรงเรียนบ้านฮากฮาน ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ได้ดำเนินงานโดยใช้หลักกายภาพสู่คุณภาพ ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดให้คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด โดยนวัตกรรม 4 ส เพื่อพัฒนาโรงเรียนสวย สิ่งแวดล้อมยั่งยืน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ส ที่ 1 ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ ความมีวินัย และความพอเพียง ทางโรงเรียนบ้านฮากฮาน ได้กำหนดนโยบายและรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานดังต่อไปนี้ เชิญวิทยากรจากภายนอกมาให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน ให้ความรู้หน้าเสาธง จัดทำหลักสูตรบูรณาการเนื้อหาสาระเข้ากับรายวิชาต่างๆ ทำแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียน จัดทำป้ายนิเทศ นิทรรศการ โปสเตอร์ แผ่นพับ ให้ความรู้แก่ผู้เรียน จัดทำกิจกรรมเสียงตามสาย และศึกษาดูงานการปลูกผักไร้ดินจากโรงเรียนบ้านครกคำ อำเภอเวียงสา กำหนดระเบียบหรือข้อตกลงในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ให้เกิดความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม สร้างฐานการเรียนรู้ภายในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้ามาใช้ฐานการเรียนรู้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้เด็กเลี้ยงกบ ฐานการเรียนรู้ในน้ำมีปลา ฐานการเรียนรู้คนเพาะเห็ด ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงเป็ดไข่ปลอดภัย ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พื้นเมืองอนามัย และฐานการเรียนรู้การปลูกผักสวยปลอดสาร สที่ 2 สร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาด้านกายภาพของโรงเรียนและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านฮากฮาน ได้สร้างภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกโรงเรียน ในการพัฒนาด้านกายภาพของโรงเรียน โดยมีการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน ให้สะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ครู นักเรียน และคนในชุมชน อีกทั้งยังประสานความร่วมมือกับองค์กรที่มีเป้าหมายด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมร่วมกัน เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จตามจุดประสงค์ของโรงเรียน เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หรือแกนนำชุมชน หน่วยงานต่างๆ เช่น วิทยากรด้านการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม จากองค์การบริหารส่วนตำบลยาบหัวนา สถานีเพาะชำกล้าไม้เวียงสากรมป่าไม้ หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้เวียงสา หน่วยจัดการต้นน้ำสา กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโครงการทหารพันธุ์ดีจังหวัดน่าน และเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2563 โรงเรียนบ้านฮากฮาน ได้ร่วมกิจกรรม โครงการปลูกป่าสร้างป่า สร้างรายได้ฟื้นฟูป่า ห้วยตะลวง พื้นที่ลุ่มน้ำบ้านฮากฮาน ให้ครูและนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการปลูกป่า ร่วมกับชุมชน และสร้างฝายชะลอน้ำ สที่ 3 สร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะ โดยใช้หลัก 3RS โรงเรียนบ้านฮากฮาน มีกิจกรรมการลด คัดแยกขยะมูลฝอย และการนำกลับมาใช้ใหม่ การจัดการกับขยะทั้ง 4 ประเภทได้แก่ ขยะย่อยสลาย ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะทั่วไป อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการจัดทำแผนดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ กำหนดข้อปฏิบัติในการคัดแยกขยะ รวบรวมและนำกลับไปใช้ใหม่ มีกิจกรรมแปรรูปหรือการนำขยะไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น การประดิษฐ์ของใช้จากเศษขยะเหลือใช้ การประกวดชุดรีไซเคิล เป็นต้น สที่ 4 สนับสนุนการลดใช้พลังงาน และพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โรงเรียนบ้านฮากฮาน ได้กำหนดมาตรการด้านการลดใช้พลังงานและสิ่งแวดล้อมดังนี้ มาตรการการลดใช้ไฟฟ้า กำหนดให้ปิดไฟ ปิดพัดลมทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ทันที ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อไม่ใช้ ไปกลับด้วยกันเพื่อประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มาตรการด้านการประหยัดน้ำ กำหนดให้ไม่เปิดน้ำแรง ล้างเสร็จแล้วให้ปิดก๊อกน้ำให้สนิททันที ใช้ห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ และรักษาความสะอาด กดน้ำดื่มให้พอดีกับความต้องการและดื่มให้หมด มาตรการจัดการด้านขยะ กำหนดการทิ้งขยะให้ลงถังทุกครั้ง คัดแยกขยะแต่ละประเภท จัดการอย่างเป็นระบบ รับประทานอาหารอย่างเป็นระเบียบ ไม่หกเลอะเทอะ แยกเศษอาหาร เก็บภาชนะให้เรียบร้อย มาตรการด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักรู้ รักพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้กับทุกๆคน รวมสร้างภูมิทัศน์เพื่อประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม สร้างสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยให้เกิดความปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม การดำเนินงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ความพอประมาณ นำความรู้ ความเข้าใจ และนิสัยในการอุปโภคและบริโภค คำนึงถึงผลกระทบต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้าและบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความพอประมาณ ลด ละ เลิก การอุปโภคและบริโภคที่เกินพอดี ความมีเหตุผล รู้จักเลือกใช้และซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ หรือวัสดุที่สามารถนำไปใช้ซ้ำ สร้างภูมิคุ้มกัน จัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมใช้จ่ายประหยัด รักการออม มีการบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมเถ้าแก่น้อย ฝึกให้นักเรียนค้าขาย และมีพฤติกรรมการใช้จ่าย เงื่อนไขความรู้ ให้นักเรียนมีองค์ความรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะ การจัดการขยะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เงื่อนไขคุณธรรม ในการทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ใช้หลักอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา การดำเนินงานต่างๆที่เป็นระบบแบบแผนส่งผลให้ นักเรียนอยากมาโรงเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาเยือน อยากมาเที่ยวโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่สวย ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา มีพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และประหยัด100%นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา มีพฤติกรรมการคัดแยกขยะ เศษอาหาร จัดการให้ลดลง5%เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา และมีพฤติกรรมการแยกขยะอย่างเป็นระบบ100%ค่าไฟฟ้ามีปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ในการประกวดคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประจำปี 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ดิฉันยึดหลักในการบริหารจัดการคือกายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านฮากฮานเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล มีข้อจำกัดในการบริหารจัดการด้านทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด อย่างเช่น ทรัพยากร บุคคล ด้านงบประมาณ สื่อ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะช่วยขับเคลื่อนในด้านกายภาพสู่คุณภาพก็คือการหาเครือข่ายเพื่อมาช่วยหนุนเสริมให้งานของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญที่ฉันให้ความสนใจก็คือการทำโรงเรียนให้เป็นรีสอร์ท เพราะเมื่อพูดถึงรีสอร์ทเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนอยากจะมาชื่นชม อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เมื่อมีความประทับใจก็อยากจะชักชวนให้คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเข้ามาเที่ยวรีสอร์ทแห่งนี้ โรงเรียนบ้านฮากฮานก็เหมือนกันค่ะ อยากจะให้คนหลายๆคนทุกคนเข้ามาเที่ยวโรงเรียนบ้านฮากฮานนะคะ ดิฉันจึงให้แนวนโยบายกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมี ทักษะนะคะในศตวรรษที่ 21 นะคะ ซึ่งมี 2 องค์ประกอบก็คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แล้วก็สภาพแวดล้อมทางจิตวิทยานะคะ สภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะ เราจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้นะคะ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียนนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมทางจิตวิทยาก็คือครูทุกคนจะต้องจัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสัมพันธภาพ ระหว่างครูกับนักเรียน นักเรียนกับนักเรียน นักเรียนกับโรงเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดี มีแรงบันดาลใจ จนนำไปสู่การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพได้ค่ะ
ซึ่งปัญหาที่ มีมาแต่ก่อนก็คือระหว่างโรงเรียนและก็ ชุมชน บ่มีส่วนร่วม ซึ่งกันและกันนะครับ จนผอ.หญิงได้ย้ายเข้ามาอยู่นะครับ ก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการศึกษา และก็ผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเอาปัญหาของโรงเรียนและก็ของชุมชนนะครับ มาหาแนวทางแก้ไขร่วมกันนะครับ จากสภาพแวดล้อมนะครับ ที่ของโรงเรียนบ้านฮากฮานที่มีอยู่นะครับ แทบจะผ่อบ่ได้นะครับ พอมีการอู้ถึงปัญหา หยิบยกปัญหาของชุมชนและโรงเรียนมาอู้กันนะครับ ก็นำมาสู่ถึงการพัฒนาร่วมกันนะครับ การเข้าถึงของชุมชนและของสถานศึกษานะครับ บุคลากรทางสถานศึกษานะครับ มีส่วนร่วมกัน ก็นำมาสู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาร่วมกันระหว่างชุมชนและก็โรงเรียนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ แทบจะบ่มีใผฮู้จักว่าโรงเรียนบ้านฮากฮานเป็นตี้ไหนนะครับ แต่พอเฮามีการพัฒนาขึ้น มีการปรับเปลี่ยนนะครับ สร้างภูมิทัศน์ขึ้น ทำให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ กลับไปก็สามารถบอกต่อๆ ได้กันนะครับ เข้ามาสัมผัสนะครับ ถึงการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนบ้านฮากฮาน เริ่มมีคนฮู้จักนะครับ จากวันนั้นมาถึงเวลานี้ก็คือการเข้าถึง เข้าร่วมมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนและก็ผู้บริหารของโรงเรียน บุคลากรของโรงเรียนนะครับ ซึ่งมีการพัฒนาร่วมกัน ก็ทำให้ภาพลักษณ์หรือว่าทิวทัศน์ของโรงเรียนนะครับ ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจากวันนั้นถึงเวลานี้นะครับ
หนูชอบโรงเรียนของหนูมากๆ ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของหนูสวยมากๆ ค่ะ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนของหนูสวยมากๆ ค่ะ มีที่ให้หนูกับเพื่อนๆ ได้ไปนั่งเล่นหลายๆ จุดค่ะ และมีฐานการเรียนรู้ให้หนูได้ไปเรียนรู้หลายๆ ฐานค่ะ